หมายเลข3ค่ะโอ้โห หมายเลขนี้กากบาทไว้นิดนึงใครที่ได้หมายเลข3นะคะใครที่ได้หมายเลข3นำท้ายนะคะหรือบวกกันแล้วได้เลขตัวเดียวคือเลข3นะคะถอนหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะคนหมายเลข3คนหมายเลข3ฟังให้ดี คนที่มีเลข3นำท้ายคุณจะเป็นคนอารมณ์ร้อนคิดพูดทำเร็วและผิดพลาด ฟังดีๆนะคะ หมายเลข3นะคะถ้าเกี่ยวข้องกับบัตรประชาชนนะคะเขาจะเป็นคนที่ทิฐิสูงคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วลงมือทำเร็วแล้วก็ผิดพลาดเร็ว อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวไม่ฟังใครกูแหละ กูมีอีโก้กูแบบคือคนหมายเลข3เป็นแบบนี้เลยเขาจะมีในตัวของเขาเองเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อ้าวทำไมหนูหมายเลข3หนูอ่อนโยนนะคะอันนั้นก็ดีใจด้วยเพราะว่ามันไม่ได้แค่เลขอย่างเดียวเนาะมันอาจจะไปประกอบกับอะไรหลายๆอย่างแต่อันนี้ให้ดูแค่ฐานชีวิตเฉยๆนะคะมันเป็นฐานชีวิตนะคะ บอกแล้วนะว่าบัตรประชาชนคือฐานชีวิตนะคะ แจ้งเกิดปุ๊บมีบัตรประชาชนตายปุ๊บต้องใช้บัตรประชาชนนะคะ วิธีแก้ฟังนะคะคนหมายเลข3อันนี้คือวิธีแก้ที่ถูกต้องนะคะคุณไม่ต้องไปเสียเงินที่ไหนเลยคนหมายเลข3คุณต้องเน้นทำบุญอย่างเดียวเลย ทำบุญกับพ่อแม่เห็นผลไวสุดทำบุญรองลงมา กับคนด้อยโอกาสฟังนะวิธีแก้ง่ายมากเลยค่ะคนที่หมายเลข3ทำบุญกับพ่อแม่ทำบุญกับคนด้อยโอกาสทำบุญกับขอทานทำบุญกับคนที่ด้อยกว่าเราหรือเดือดร้อนกว่าเรา หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้คือทำบุญทำทานนะคะได้หมดแต่คนที่มีหมายเลข3ต้องเน้นทำบุญเพราะถ้าชีวิตคุณเปลี่ยนคุณจะพุ่งกระฉูดกว่าทุกเลขเลยถ้าเปลี่ยนนะคะแต่ถ้าไม่เปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าเลข3เนี่ยจะเป็นเลขแข็ง แข็งสุดละในบรรดาตัวเลขนะคะ อันนี้คือดูตามเลขบัตรประชาชนนะคะเลข3เป็นเลขที่แข็งที่สุดร้อนสุดและ แบบอะไรสุดนะคะเลข3แต่ถ้าได้เปลี่ยนนะคะเขาจะพุ่งเร็วกว่าเลขอื่นมันเหมือนติดจรวดนะคะแต่จะทำยังไงอ่ะให้ชีวิตคุณติดจรวดเพราะเลขมันแข็งอ่ะคุณก็ต้องไปทำให้เลขเบาบางอะค่ะนะคะคุณต้องทำให้เลขเนี้ยค่ะเป็นเลขที่อ่อนลงก่อนไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเน้นทำบุญกับพ่อแม่ให้มากสุดคนด้อยโอกาสคนตาบอดคน พิการคน อะไรอ่ะกำพร้า หรือว่าคนที่แบบอะไรประมาณนี้คนที่ด้อยกว่าคุณนะคะแล้วมันจะเกิดความเบาบางเสร็จแล้วก็เน้นในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้ปล่อยนกปล่อยปลาให้ทานแบบนี้ค่ะแล้วเวลาได้พุ่งนะคะคนหมายเลข3ฟังนะคะคุณเหมือนจะแบบโอ้โหมีแต่แบบอย่างนี้แต่ฟังนะข้อดีของคนหมายเลข3ถ้าได้พุ่งแล้วฉุดไม่อยู่เลยฉุดไม่อยู่เลยรวยทะลุทะลวงแบบชัดเจนเลยนะคะเพราะเป็นเลขที่แรงสุด